Good morning children สวัสดีตอนเช้านะคะ เด็กๆที่น่ารักของครูมินทุกคน เด็กๆค่ะวันนี้นะคะ เราก็มา พบกันนะคะในการเรียนการสอนออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่2ของการเปิดเรียนในภาคเรียนที่2แล้วใช่ไหมคะ แต่เด็กๆนะคะยังจะต้องเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโออยู่ที่บ้านนะคะ เพราะช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเรียนรู้นะคะเด็กๆค่ะในหน่วยการเรียนรู้ที่1เหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือหน่วยต้นไม้มีคุณค่านะคะ ต้นไม้มีคุณค่ากับเราอย่างไรนะคะ เมื่อวานนะคะ วันจันทร์ใช่ไหมคะ เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับ ชื่อของต้นไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักชื่อของต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ แล้วครูมินก็บอกว่าให้เด็กๆทำกิจกรรมโดยการวาดภาพต้นไม้นะคะ ที่เด็กๆชอบนะคะมาหนึ่งต้นพร้อมระบายสีให้สวยงามใช่ไหมคะในกิจกรรมเมื่อวานนะคะ และวันนี้นะคะเด็กๆคะในเช้าวันอังคารของเรา เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการบอกส่วนประกอบของต้นไม้นั่นเองนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราจะได้ไปเรียนรู้กันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้นะคะเด็กๆคะต้นไม้ในหนึ่งต้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยรากนะคะ รากของต้นไม้นะคะจะอยู่ใต้ดินนะคะ มีหน้าที่ช่วยดูดซึมสารอาหารนะคะ ขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนะคะ ตัวนี้ก็คือลำต้นของต้นไม้นะคะ เมื่อลำต้นแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ต้นไม้ก็จะเริ่มออกใบนะคะ เด็กๆคะเห็นไหมคะ นี่นะคะเป็นใบนะคะ เมื่อต้นไม้มีใบได้รับสารอาหารเต็มที่นะคะ ได้รับการสังเคราะห์แสงจากแดดนะคะ เรารดน้ำใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ทุกวันใช่ไหมคะ ต้นไม้ของเราก็จะออกดอกนะคะ เด็กๆคะ ดอกของต้นไม้นะคะ ภาพนี้เป็นต้นมะเขือเทศนะคะ ที่คุณมินนำมายกตัวอย่างให้เด็กๆดูนั่นเองนะคะ พอต้นไม้ของเราออกดอกใช่ไหมคะ เราก็ยังต้องรดน้ำทุกวันใช่ไหมคะ เพื่อให้ต้นไม้ของเราได้รับสารอาหาร แล้วก็เจริญเติบโตเต็มที่นั่นเองค่ะ เมื่อต้นไม้ของเราออกดอกแล้วนะคะ ก็จะออกผลนะคะเห็นไหมคะออกผลสีแดงๆนะคะคือผลของมะเขือเทศนะคะเด็กๆคะของต้นไม้ต้นนี้นั่นเองนะคะเมื่อต้นไม้ของเราออกผลแล้วนะคะเราก็สามารถนำผลนะคะของต้นไม้นะคะไปประกอบอาหารได้นะคะเช่นมะเขือเทศใช่ไหมคะที่คุณมินนำมายกตัวอย่างเราสามารถนำไปใส่ในเมนูส้มตำนะคะหรือว่าเอาไปใส่ในเมนูต้มยำนะคะบางคนเอาไปใส่ในเมนูไข่เจียวก็ได้นะคะเด็กๆคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนประกอบของต้นไม้นะคะที่คุณมินนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของต้นไม้นะคะส่วนประกอบนะคะซึ่งครูมินชี้ให้ดูแล้วใช่ไหมคะต้นไม้ของเราก็จะมีรากเป็นส่วนประกอบใช่ไหมคะ มีรากเพื่อยึดติดกับพื้นดินนะคะแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นมาโผล่พ้นพื้นดินนะคะรากของต้นไม้นะคะ เรามาดูนะคะว่าทำหน้าที่อะไรนะคะในรากของต้นไม้นะคะรากทำหน้าที่ยึดติดกับลำต้นและดูดสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้นั่นเองนะคะเห็นไหมคะรากของต้นไม้ก็มีส่วนสำคัญนะคะถ้าต้นไม้ต้นไหนไม่มีรากนะคะต้นไม้ต้นนั้นก็จะไม่มีการเจริญเติบโตนั่นเองนะคะเด็กๆคะ ต่อมานะคะในส่วนของลำต้นนะคะเด็กๆคะลำต้นของต้นไม้นะคะ มีหน้าที่นะคะทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและลำเลียงอาหารนะคะ รากนะคะดูดซึมสารอาหารนะคะไปยังลำต้นนะคะเพื่อให้ลำต้นนะคะนำอาหารนะคะไปเลี้ยงใบไปเลี้ยงดอกไปเลี้ยงผลให้เกิดผลผลิตที่สวยงามนะคะต้นไม้ก็จะให้ผลผลิตกับเรานั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของลำต้นนะคะอยู่ตรงกลางนะคะเด็กๆค่ะ ต่อมานะคะใบของต้นไม้นะคะใบก็มีส่วนสำคัญนะคะทำหน้าที่ในการสร้างอาหารนะคะแล้วก็หายใจและคายน้ำออกมานะคะเด็กๆคะอันนี้เป็นใบของต้นไม้นะคะซึ่งต้นไม้แต่ละชนิดนะคะใบของต้นไม้ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะทั้งรากลำต้นใบดอกผลนะคะจะมีความแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ชนิดของต้นไม้นะคะเด็กๆคะ ต่อมานะคะในส่วนของดอกนะคะ อันนี้นะคะดอกก็จะเป็นทำหน้าที่สืบพันธุ์นะคะผสมเกสรนะคะ ถ้าเด็กๆเคยสังเกตนะคะเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีแมลงนะคะชอบมาดมดอกไม้ใช่ไหมคะเช่นผีเสื้อจะมาดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้นะคะแล้วก็เป็นการผสมพันธุ์ของดอกไม้ด้วยนั่นเองนะคะดอกไม้จะทำหน้าที่ผสมพันธุ์ ผสมเกสรนะคะเกสรผสมพันธุ์นะคะเด็กๆค่ะแล้วก็ สามารถนะคะบางทีนะคะพอต้นไม้มีผลแล้วใช่ไหมคะ ต้นไม้ของเรามีผลแล้วใช่ไหมคะในผลก็จะมีเมล็ดใช่ไหมคะแล้วบางทีนะคะอาจจะมีสัตว์นะคะเช่นนกนะคะจะมาจิกกินนะคะจิกกินผลของต้นไม้นะคะแล้วก็คาบไปยังสถานที่ต่างๆนะคะแล้วเมล็ดของต้นไม้ก็จะหล่นลงพื้นดินนะคะก็จะเกิดเป็นต้นไม้ต้นใหม่งอกออกมาอีกได้เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะผลของต้นไม้นะคะก็จะทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ขยายพันธุ์เห็นไหมคะเวลาเราจะขยายพันธุ์ต้นไม้นะคะต้นไม้บางชนิดเราจะต้องใช้เมล็ดในการขยายพันธุ์นะคะเด็กๆคะ ค่ะแล้วเรามาดูนะคะเด็กๆคะส่วนประกอบของต้นไม้นะคะอันนี้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ใบงานนะคะ เดี๋ยวคุณมินจะส่งลิงก์เข้าไปให้เด็กๆนะคะ ต้นไม้ของเรานะคะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะในต้นไม้หนึ่งต้นประกอบไปด้วย รากนะคะรากอยู่ตรงไหนนะคะเด็กๆดูนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้ทำใบงานได้นะคะรากนะคะต่อมาลำต้นนะคะ ใบ ดอก ผลนะคะในต้นไม้ของเรานะคะประกอบไปด้วยรากลำต้นใบดอกผลนะคะเด็กๆคะเพื่อทำหน้าที่นะคะต่างๆนะคะที่แตกต่างกันออกไปในการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ ค่ะและสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้นะคะเกี่ยวกับต้นไม้นะคะครูมินก็มีภาพมาให้เด็กๆดูเห็นไหมคะอีกหนึ่งภาพนะคะก็คือการที่เรานะคะปลูกต้นไม้โดยใช้เมล็ดนะคะเมล็ดหนึ่งเมล็ดนะคะเด็กๆคะ กลายมาเป็นต้นกล้าต้นเล็กๆนะคะงอกออกมามีรากใช่ไหมคะมีลำต้นใช่ไหมคะแล้วก็เริ่มเติบโตนะคะเด็กๆคะมีใบนะคะแล้วก็ กลายเป็นต้นไม้ต้นใหญ่นะคะแล้วก็มีดอกใช่ไหมคะออกดอกแล้วก็สุดท้ายก็มีผลนะคะเพื่อให้เราได้เก็บกินนะคะหรือต้นไม้บางชนิดนะคะเด็กๆคะผลของต้นไม้ไม่สามารถนำมารับประทานได้นะคะแต่เป็นต้นไม้ต้นใหญ่ที่ให้ความสวยงามออกดอกเพื่อให้เราได้รับชมนะคะเช่นไม้ดอกไม้ประดับนะคะเด็กๆคะไม้ที่มีดอกนะคะบางอย่างเราไม่สามารถนำมารับประทานได้นะคะแต่ว่าเราปลูกไว้เพื่อความสวยงามนั่นเองนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะกับการเรียนรู้ในสาระการเรียนรู้ที่2ของเรานะคะนั่นก็คือส่วนประกอบของต้นไม้นะคะคุณมินก็ขอจบการอัดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแต่ก่อนที่จะจากกันไปนะคะคุณมินก็มีคุณค่าพระวรสารมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะคุณค่าพระวรสารของเรานะคะก็คือการพิจเพ่งสิ่งสร้างรักธรรมชาติใช่ไหมคะเห็นไหมคะต้นไม้นะคะเป็นส่วนประกอบของธรรมชาตินะคะเป็นความยิ่งใหญ่ของธรรมชาตินะคะเมื่อเรามองเห็นแล้วนะคะก็จะเกิดความสบายใจสบายตาใช่ไหมคะถ้าเรารู้จักอนุรักษ์และหวงแหนธรรมชาตินะคะธรรมชาติก็จะอยู่กับเรานะคะแล้วก็ธรรมชาติก็จะมอบสิ่งสวยงามให้กับเราแต่ถ้าเราทำร้ายธรรมชาติด้วยการตัดต้นไม้ทำลายป่า เราก็จะได้รับผลกระทบจากการทำจากการลงมือทำของเรานะคะนั่นก็คือการเกิด ภัยน้ำท่วมนะคะหรือว่าเกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองนะคะเห็นไหมคะทุกอย่างบนโลกนะคะถ้าเรารักและใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันนะคะผลตอบแทนที่ได้มานะคะเขาก็จะตอบแทนเรานะคะด้วยความรักความห่วงใยเหมือนกันนะคะเด็กๆคะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือคนสัตว์สิ่งของนะคะทุกอย่างนะคะเด็กๆคะมีความสำคัญด้วยกันทั้งสิ้นนะคะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะคุณมินขอจบการอัดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในเช้าวันพุธในสาระการเรียนรู้ที่3นะคะเด็กๆคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ